ต่อไปพระศักดิ์สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง พระศักดิ์ฟังแล้วพระศักดิ์บ่ได้ฟังแล้วบ่ได้คิดไปนำเด้อ นี่คือ เรื่องจริงนะนี่ลูกนะ แล้วก็บอกต่อๆกันไป ฟังดูแล้วอัดดูแล้วก็แชร์ให้กันฟัง ให้กันดูพวกเองอย่าเพิ่งไปดัดแปลง สีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงอะไรก็ช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันของภาษาไทยเรา ถ้าประเทศไทยไม่มีความสงบสุขนะ ให้เปลี่ยนธงชาติจากสีขาว ไปเป็นสีดำเลย นี่คือความหมาย ของธงชาติ ประเทศ เอลซัลวาดอร์ นะจำไว้นะลูกนะ ดูผู้นำประเทศไทยหัวควยไว้ ดูไว้ โคตรแม่มึงเอ้ย เผาหัวอะไรวะ กูว่าเขาหาสักแล้วมันกูว่าละลายเอาแต่ยังอยู่คือเก่า บ่ที่ลูกแนวมันนี่ เข้าใจไป คนละอย่างเด้อสมมุติเจ้าไล่บางดีเด้อเวลาเขานอนสมาธิเอาเพิ่นต้องไปเฮ็ดพิธีกรรมใหม่เรื่อยๆเด้อแต่ละประเทศน่ะเออ บ่ได้เด้แนวมันนี่เออ เข้าใจไหมมั่วบ่ได้เด้เวลา เพิ่นเบิ่งว่าสักตลอดเด้น่ะ เข้าใจไหม ราคาเท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยวสักทายแล้วกัน สุน้ำสุน้ำเอาเนี่ยโคมร้อยเล่าเนี่ยรูปเพชรเนี่ย สุน้ำเอาสุนับได้ปะมันอยู่ประเทศเรานะอ่ะ เบิ้งดีๆเอสซัลวาดอร์เนี่ยอ่ะสีขาวเนี่ย รูปธงชาติเล่าหมายความว่าอย่างอ่ะ <coughs> ซื้อไปหลายอยู่ภูเขาไฟคนไปเที่ยวน่ะอ่ะล่ะ ติเก้มันเป็นบ้ากันนี่ ที่ไปเสื้อทะเลกลางทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกพุ่นน่ะอ่ะ พอทักซื้อเอาไอ้นี่แหละครับ คันซื้อได้อ่ะติเก้เอาไว้ศึกษาก็อีปลาเผาไสยเก่าเนี่ย เมียวางบ่ได้เว้าได้อีคุ้ย แค่ต่อไป ติเก้พ่อทักพ่อซักเทียงเอาอันนี้ เราเฮ็ดรูปช็อกโกแลตเป็นเงินของสหรัฐอเมริกามา พอซักเถียงเอา เถียงได้เลยนะ แล้วที่นี่พอซัก ซุมมูนี่ซุมขี่กระลินซุมมูนี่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  ไปเล่นเสียหมดเข้าใจไหมเขาเอิ้นว่าคนโง่พระมหากษัตริย์ไทยมันโง่ หมาสี่คนแม่งเอ้ยแค่นั้นล่ะ เวลาเขาสิผลิตหยังออกไปเนี่ยคิดซะก่อนเข้าใจไหมซุมคุย แค่นี้ล่ะ